ตอนนี้น้องพามาดูไดโนเสาร์นะคะ นู่นมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สู้กัน อยู่ในน้ำ มีสองตัว ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในห้องอีกนะ ต่อเดินไปเลยค่ะ อันนี้ก็ไดโนเสาร์ เป็นเก้าอี้ไปเราไปทางนู้นกันไปวิ่งไป วิ่งไปเถอะ เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์สีรุ้ง คอยาว ดูซิดูสีอะไร ไดโนเสาร์คอยาวค่ะ น่ารักไหม ช้างมีงวงอะ ไปอุ้ยคนเยอะจัง ไปซื้อบัตรก่อนนะคะ
นี่ค่ะแอฟริกา อืม
โอ้โห
แอฟริกา
อันนี้เป็นช้างแอฟริกา มีอะไรอีกนะ น้องพาวเห็นอะไรอีกคะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
ลิง
ลิง
โอ้
ตัวใหญ่เลย ลิงกันเหรอ
ลิงตัวใหญ่เลยอยู่ในตู้
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรกัน
อันนี้อะไรคะ
ตัวอะไรเนี่ย
เต่าค่ะ
เต่า
ตอนนี้เป็นห้องโชว์ไดโนเสาร์นะคะ โอ้ตัวใหญ่จังเลย ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชฟันแหลม ฟันเขานะ ตัวนี้ชื่อสยามแรปเตอร์สุวัตินะคะ น้องพาวโอ้โห อ้าปากกว้างจัง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้น ตรงนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืช ไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้ชื่ออีกัวโนดอนค่ะ ว้าวแล้วก็ฟันแหลมๆตัวนี้อัลโลซอร์ อัลโลซอร์นี่กินเนื้อนะฟันแหลม ตัวใหญ่หางยาวมากเลย ไหน อันนี้จำลองซากโครงกระดูก ของไดโนเสาร์นะคะ
นี่สไปโนซอรัสคือ
ตัวใหญ่เนี่ยเหรอสไปโนซอรัสเนาะ
ตัวที่มีแผล
โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นห้องจำลองป่าไดโนเสาร์นะคะ
ไหน
ดูตัวนี้ก่อนเลยหูฟันแหลมมาก อันนี้เป็นจำลองป่ามีไดโนเสาร์อยู่3ตัว อุ้ยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย ตัวนั้นมันเหมือนจะขยับปาก ฮะ ตัวนี้ร้อง ฮะ เฮ้ยเหมือนจริงเลย
ตัวนี้ด้วย
<laughs>
นั่นตัวนี้ด้วย
อ้าวมีตัวนี้ด้วย จระเข้ โอ้ ไปตัวนี้ก็ขยับเหมือนกัน ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ค่ะ เฮ้ยห้องนี้ดีอ่ะ เป็นไดโนเสาร์นอกอาคารนะคะ น้องทาวเดินดูไดโนเสาร์แล้วอันนี้คืออยู่ในป่า มีหลายตัวเลย
โอ้สูงเลยครับลูก ตัวนี้หันไป
ตัวนี้คอยาวเลยอ่ะ
สูงเลย ไปเลย
ลมเย็นมากเลย
หาง
จับเท้าเล็บไดโนเสาร์ มีนิ้วด้วยนะ
มีหาง
มีหาง <laughs>
เพื่อนๆมาเองเพื่อนๆมาเอง ปลา